เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า สวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับกับเอซ่า ชวนแดกครับผม วันนี้ครับผมเป็นเมนูง่ายๆครับผม บรรยากาศร้อนๆครับต้องกินนี่ครับผม ตำมะม่วงใส่ปลาแห้งครับผมนี่ครับผม
Wow.
ปลาแห้งครับผมนี่ ปลาแห้งครับเป็นปลาหวานเนาะ ตำใส่กับมะม่วงนะครับผมเหมาะครับผมครับผมมาดู นี่นะครับผม ในการทำนะผมมาดู ว่า มีอย่างพ่อนะครับผมส่วนผสมมีอย่างพ่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอย่างบ้างนะครับผมไปลุยครับผม ครับผมนี่ก็คือส่วนผสมนะครับที่มีมะม่วงนะครับผม แป้งหวานครับผม นี่หอมเตียมครับผม อันนี้พริกครับพริกแห้งครับผม อันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บครับผม นี่ก็คือปลาแห้งครับผม สุดท้ายครับผมน้ำปลาร้านัวๆครับผม นี่ก็คือส่วนผสมครับที่เราจะตำกันครับผม มาเอามาทำกันเลยครับผมใส่หอมเจียมลงไปครับผม หอมเจียมลงไปแล้วครับผมต่อด้วยนี่ครับผมพริกครับผมเพิ่มความเผ็ดครับผม มะม่วงนี่นะครับผม เราต้องตำแบบเผ็ดๆครับมาเผ็ดบัลลัมนะครับผมมะม่วงนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับผม ต่อไปครับผม ใส่เสร็จแล้วเราก็ตำให้มันจนละเอียดนะครับผม ตำให้มันละเอียดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรารอสักครู่ครับผมผมขออนุญาตตำแบบรวดเร็วนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ตำได้พอประมาณหนึ่งแล้วครับผม ต่อไปเรา มาตำปลาแห้งกันครับผม นี่ครับปลาแห้งครับผม ใส่เข้าไปนะครับผมปลาแห้งครับผมนี่คือ ความอร่อยของปลาแห้งของเรานะครับผม ครับผมตามต่อไปครับผม ครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ตำพริกกับปลาแห้งเข้ากันแล้วนะครับผม ต่อไปครับผมเพิ่มความนัวนะครับผมก็คือน้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับผม นี่ครับน้ำปลาร้าครับผมแบบนัวๆครับผม ครับผมเราก็มา ยำกันเลยครับผมมาโฮกกันเลยครับผมส่วนผสมกันแล้ว ครับผมตามเข้ากันครับผมตอนนี้ หากับพริกครับผมเข้าผสมผสมนะครับผมมาดูกันนะครับผมนี่ นี่ก็คือนะครับ ความอร่อยของ น้ำพริกครับผมความหอมของปลาแห้งครับผม ต่อไปครับผม ใส่ผงชูรสหรือว่าแป้งหวานนะครับผมกับเมืองของว่าแป้งหวานเนาะ ใส่นะครับผมนี่ครับนี่คือความอร่อยของกลมกล่อมครับผมขาดไปได้เลยครับผม อันนี้ครับผม เอา มาคนเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม เพิ่มความหวานความหอมก็คือน้ำตาลปี๊บครับผมครับผมก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับผมใส่ลงไปครับผมนิดหน่อยครับผม เพื่อความกลมกล่อมความหวานความหอมของน้ำยำ ที่เราจะตำกับนี่ครับผม มะม่วงครับผม นิดหน่อยครับผม คนเข้าไปครับผมนี่ครับ นี่ครับต้องตำเองครับผมเอาส่วนผสมละลายเข้ากันนะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมอันนี้ก็คือ น้ำตำมะม่วงครับผมดูครับผม ความนัวครับผมโอ้โห ต่อขั้นตอนต่อไปคือพระเอกของเราครับผมเอามาซอยมะม่วงกันเลยครับผม ขั้นตอนต่อไปพระเอกของเราก็คือนี่ครับผม มะม่วงครับผมเอามาสับกันเลยครับผม เอาไปสับกันเลยครับผม สับไปเลยนะครับผม สับเป็นน้อยๆนะครับผมขีดเล็กๆครับผม นี่เป็นมะม่วงนะครับผมสามฤดูนะครับผมว่าเป็นอะไร ไม่ว่าคงจะไม่แล้วนะครับผม ครับสับลงไปครับผม เสร็จแล้วครับผมเอาสับเสร็จแล้วครับผมเอาฝานครับผมฝานลงไปครับแบบบางๆครับผมเสียงครับผมเสียงก็ค่อยๆเสียงนะครับผมแต่ไม่รีบนะครับผมเดี๋ยวมีดจะบาดมือนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ซับมาสุดท้ายแล้วครับผม เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาตำรวมกันครับผมกับน้ำที่เราตำไว้ครับผม ครับผมสุดท้ายแล้วครับผมเอา ที่เราซอย หรือว่าฝานมะม่วงซับมะม่วงเสร็จแล้วครับผม เอามาใส่ลงนี้แล้วครับผมในครกเลยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม นี่นะครับ ใส่ลงไปครับผม ครับผมเสร็จแล้วเรา มาตำรวมกันแล้วครับผม สู้นะครับผมถูกครับผมนี่ดีแล้วครับผม ตอนนี้มารวมกันครับผมความหอมของปลาแห้งนะครับผมโอ้โหตั้งจมูกขึ้นมาเลยครับผมความหอมความลำนะครับ ขาดไปแล้วครับผม ตำมะม่วงนะครับขาดปลาแห้งไปหมดลำนะครับผม นี่คือปลาแห้งคือปลาหวานครับผม เสร็จแล้วครับผม นี่ก็คือหน้าตาของตำมะม่วงครับผม เดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วเรามากินกันครับผม ครับผมเป็นเซตที่เรียบร้อยแล้วครับผมตำมะม่วงครับผม แก้มก็มีนี่ครับผม ปลาขาวจี้ครับผม นี่มาจี้แล้วครับผม แล้วก็มีปลาหมึกกรอบครับผมปลาหมึกทอดกรอบครับผม ก็ตำมะม่วงครับผมเนาะบรรยากาศแบบ อวมๆร้อนๆเลยนะครับผมต้องกินตำมะม่วงครับผมก็เข้ากับบรรยากาศเลยครับผม ครับผมก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับผมเรื่อยมานะครับผมเนาะ แม้ว่าต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีหรือว่าย่านอาเซียนของเราก็ดีนะครับผมผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ที่กดติดตามกด Subscribe ผมนะครับผมเนาะ ผมมีอย่างนั้นครับผมวันนี้ผักกับก็บ่มีเนาะเพราะว่า มันมามีใบบุลิงกับผักละเนาะเพราะว่าวันนี้วันนั้นผมพ่นยาหญ้าเนาะมันเก็บกินมาได้ครับผม อันตรายครับผมก็มี ก้าปลาจีเนาะปลาจีแล้วก็ ปลาหมึกทอดเท่านั้นครับผมแล้วก็นี่ครับตำมะม่วงครับผม ใส่ปลาแห้งครับผม แบบ หอมๆเหมาะๆของภาคเหนือครับผมไปเอามาลุยกันเลยครับผม อืม ข้าวนึ่งหม้อๆครับ ก้อนใหญ่ๆเลย หอมๆเหมาะๆหอม ปลาจีครับผม อืม ปลาขาวนี่นะครับก้างใหญ่นะครับก้างเยอะนะครับผมเราต้องเอาออกกันนะครับผม นี่ครับก้างของมันครับผม กินไม่ได้นะครับผม อันตรายครับผม อืม เหมาะ อืม เหมาะแท้เหมาะว่าครับผม อืม กินข้าวรวมกันนะครับผม ตำมะม่วงครับกินเข้าไปครับมันแสบกลิ่นของปลาแห้งเนาะปลาหวานนะครับผม โคตรอร่อยครับผม เหมาะแตะเหมาะว่าครับผม อืม บรรยากาศร้อนๆนะครับผม มาคู่กับตำส้มมะม่วงนะครับ อืม อืมความกรอบ ปลานี่นะครับ จะไปจี่นะครับผม เพื่อความอร่อยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ลองไปทำตามได้แล้วครับผม เรา อย่างเป็นคนคนเมืองเนาะคนจะหุง นึ่งข้าวอย่างนะครับก็ใช้เตาไฟเนาะ ใช้หลัวใช้อย่างนะครับเนาะ มันเสร็จนะครับเนาะเผาเสร็จ มันจะมีไฟแดงๆนะครับผมเนาะ ที่เปิ้ล นึ่งข้าวอย่างเสร็จนะครับผม แปลงแตะครับสี่เหลี่ยมครับผม แล้วก็ เอาป่าเข้ายอมบนแตะครับผม ก็มีที่ห้อยนะครับเป็นเชือกสี่เหลี่ยมนะครับ มีที่ห้อยครับเราเป็นที่กองครับผมเราเอาป่าเข้ายองยองยองครับผม แล้วก็เอาใบตองครับโปกครับ โปกแล้ว หุ้มควนครับผม เมื่อควนมันเปียวมันโดนแปะตรงนี้นะครับเนาะ แล้วมันแห้งครับ ประมาณสัก สองสามชั่วโมงครับแล้วเขาปิ้นเนาะ ปิ้นถึงกำหนึ่งแล้วก็อวมไปแหมแล้วครับผม อวมเมื่อมันหอมหอมหมอกมันแห้วนะครับแล้วเราเอาไปตากแดดครับผม ตากแดดเสร็จแล้วเราเอามาจี่ครับ อย่างนี้เลยครับผมเหมาะครับผม สุดยอดครับ มันจะกรอบแบบนี้ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านลองไปทำได้นะครับผม อืม มันมีความหอมของ ควันเตาถ่านด้วยครับผม ปลาขาวนี่มันเป็นก้างย่อยนะครับผมมันเหมือนปลาซิวเนาะ ปลาซิวปลาอย่างนี้มันกินทั้งตัวได้นะครับผม แต่ปลาขาวนี่ก้างเยอะๆครับผมกับปลา หลังเขียวนะครับสุดยอดครับผม อืมคอยมันเหมาะ มากินกัน เอฟ ซี ครับผม ตำส้มมะม่อตำมะม่วงครับ อืม มาเข้ากันเตะเข้ากันว่าเหมาะขนาด อืม อืม น้ำตำมะม่วงเหมาะครับ นัวเลยครับผม อืม ลองแรงๆนะครับ <coughs> บรรยากาศครึมๆครับผม ดูสีมืดฝนครับแต่เจ้าช่วงบ่ายๆสองบ่ายสาม ลมแรงครับผม อืม ถอดออกได้แล้วครับผมอืม อืม น้ำปลาร้าโคตรนัวครับผม เหมาะครับ อืม อืม ดูไข่ครับผม อืม ไม่เก็บพูดตัวแล้ว ไข่ปลาขาวครับ ปลาขาวกับปลาสร้อยเหมือนกันนะครับผม ปลาสร้อยนี่จะมีครีบแดงๆครับนี่ปลาขาวครับผม คางเยอะหน่อย อืม อืม อันตรายครับแกล้งครับผม <coughs> กรอบเกินครับผม อืม อืม อื้อหืออิ่มครับผม <coughs> เหมาะครับ อืม ปลาจี้ก็เหมาะครับผม กรอบเรียบเหมาะครับผม ตำมะม่วงกับลำครับผมหอมครับ ปลาหวานเนาะจะตำใส่ไปแล้วครับผม เหมาะครับผม แก้มกับปลาจี้แล้วก็ บะหมึกทอดเนาะทอดกรอบอร่อยครับผมเข้ากันดีครับ ครับผมช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่กดติดตาม กด subscribe ผมครับแล้วก็ดูคลิปนี้จนจบนะครับผม ที่เป็นกำลังใจผมเลยมานะครับผม ครับผมเมนูนี้ ตำมะม่วงใส่ปลาแห้งครับ เหมาะครับผม ในมื้อยำ แบบอมๆครับอมมืดอมฝนอมเนี่ยนะครับผม กินนี้เข้าไปครับผมมันตึงคู่กันแท้ๆครับผม กินเปรี้ยวเข้าไปครับผม สดชื่นครับผม ครับผม สุดท้ายขอรอขอลาตัวไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าอยากดีครับผม ผมจะไม่กินอย่างนะครับผมแล้วก็มาทำอย่างนะครับผมกดติดตามชมนะครับผมจะไปลาบไปขว้างกันนะครับผม แล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ